Why we feel afraid to speak English? ทำไมเรารู้สึกกลัวที่จะพูดภาษาอังกฤษ เกิดจาก fear of making mistakes กลัวว่าจะทำผิดพลาด กลัวว่าจะพูดผิด Fear of being judged กลัวว่าจะถูกตัดสิน Fear of not knowing กลัวว่าจะไม่รู้ว่าจะพูดอะไร Fear of making mistakes กลัวว่าจะทำผิด กลัวว่าจะพูดผิด กลัวทำไม ในเมื่อ the greatest mistake you can make in life is to be continually fearing you will make one. ในเมื่อความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะที่เราสามารถทำได้ในชีวิตก็คือความกลัวที่จะทำมันนั่นเอง นี่คือความผิดพลาด Elbert Hubbard. The only real mistake is the one from which we learn nothing. John Maxwell. The only real mistake is the one from which we learn nothing. ความผิดพลาดที่แท้จริงอย่างเดียวก็คือว่า เป็นสิ่งที่เราเป็นสิ่งเดียวคือ สิ่งเดียวก็คือ เราไม่ได้เรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดนั้นเลย นี่คือความผิดพลาด Experience is simply the name we give our mistakes. Oscar Wilde. ประสบการณ์มันก็คือชื่อที่เรามีให้เรารู้ว่ามันคือความผิดพลาดของเรานั่นเอง ประสบการณ์นะ ประสบการณ์ก็คือชื่อที่เราตั้งให้เพื่อให้รู้ว่าเรามีความผิดพลาดนั่นเอง Everyone makes mistakes. That's why they put erasers on pencils.
<coughs> Anonymous ไม่ นิรนามนิรนาม ทุกคนน่ะทำผิดพลาดทั้งนั้นแหละ เพราะนั้นเขาจึงต้องใส่ยางลบไว้ในหัวดินสอ เพื่อที่จะว่ามันยังไงมันก็มีผิดอยู่แล้วเลยต้องมียางลบ นี่คือเหตุผลที่เขาใส่ยางลบไว้ในดินสอ เพราะว่าทุกคนมันทำผิดได้ The road to success is paved with mistakes. Sam Ewing Ewing ถนนสู่ความสำเร็จน่ะ ปูด้วยความผิดพลาดเสมอ Number two, fear of being judged กลัวที่จะถูกตัดสินทำให้ไม่กล้าที่จะพูดออกไป แล้วจะกลัวทำไมในเมื่อ judge nothing, you will be happy. Forgive everything, you will be happier. Love everyone, you will be happiest. สวานิวิเวกอนันดา อันชื่อไม่แน่ใจ <coughs> การตัดสินน่ะ อย่าตัดสินอะไรนะคืออย่า judge nothing อ่ะไม่ต้องตัดสินอะไรเลยนะเราก็จะมีความสุข ให้อภัยทุกอย่าง เราก็จะมีความสุขมากขึ้น แล้วก็รักทุกคน เราก็จะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดนะนั่นเอง คือไม่ต้องตัดสินอะไร แม้แต่ตัวเองก็ไม่ต้องตัดสิน People who judge others tell more about who they are than who they judge. Donald L. Hicks คนที่ตัดสินคนอื่นน่ะ จริงๆแล้วน่ะเขาบอกเกี่ยวกับตัวเองน่ะแต่ว่าเขาไม่ได้ไปตัดสินคนที่เขาตัดสินนั่นเอง จริงๆคือเขาเป็นคนบอกให้คนอื่นรู้เกี่ยวกับตัวเขาเองนั่นเอง ว่าเขาเป็นคนยังไงใช่ไหมเนี่ย who they are เขาจะบอกจริงๆคนที่ตัดสินคนอื่นน่ะคือคนที่ไปประกาศให้คนอื่นรู้แหละว่าตัวเองเป็นคนยังไง แล้วก็จริงๆแล้วเขาไม่ได้ไปตัดสินคนที่เขาตัดสินหรอกนั่นเอง เพราะฉะนั้น <coughs> เราก็ไม่ได้อย่าซีเรียสกับการตัดสินใช่ไหม ก็ไม่ต้องกลัวการตัดสิน Let he who is without sin cast the first stone. John 8:7 John อะไรก๊อปมา ให้คนที่ไม่มีบาปโทษอะไรเลย ไม่มีความผิดอะไรเลย นั่นแหละ เป็นคนขว้างก้อนหินไปคนแรก เป็นคนแรก ใครที่ไม่เคยทำผิดอะไรเลยไม่มี sin ให้คนนั้นขว้างหินไปก่อน When someone judge you, it isn't actually about you. It's about them and their own insecurities, limitations, and needs. Emania มาเกรีย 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 เมื่อมีใครตัดสินเรา มันไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ มันเกี่ยวกับว่าจริงๆตัวเขาน่ะเป็นคนที่ insecurity คือไม่มีความมั่นคงใช่ไหมแล้วก็มีข้อจำกัด แล้วก็มีความแบบอยากได้ ความต้องการนั่นเองนะก็คือมันจริงๆแล้วมันเกี่ยวกับว่าตัวเขาเองนั่นแหละความต้องการของเขา ความข้อจำกัดของเขา หรือว่าความไม่มั่นคงของเขานะนี่คือคนที่ตัดถ้ามีคนมาตัดสินเราใช่ไหมจริงๆแล้วไม่ใช่เราไม่ใช่อย่างนั้นหรอกจริงๆมันคือตัวเขานั่นแหละบ่งบอกว่าถึงความไม่มั่นคง แล้วก็มีข้อจำกัดและความต้องการว่าเขาต้องการอะไร เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวที่จะถูกตัดสินนะ อันนี้คือบอกตัวเองด้วยนะ เพราะบางทีเขาเรียกอะไรเนี่ยมันทำให้เราไม่กล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษทั้งที่เรามีความรู้ภาษาอังกฤษมีทักษะหมายถึงว่ามีเขาเรียกอะไรมีศัพท์คำศัพท์น่ะเยอะแยะเลยแต่ทำไมเราฟังออกนะฟังออกแต่ทำไมเราพูดไม่ได้เราพูดแล้วมันกึกกักกักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะนั้นเราไม่ต้องกลัวเพราะว่านี่แหละมันเกิดจากความกลัวสามข้อนี่แหละที่ทำให้เราพูดไม่คล่องอ่ะ You need to let go of your fear and anxiety of being judged by others. Gavin Nelson.
New Song เราต้องให้ตัวเองออกจากความกลัวและความวิตกกังวลเกี่ยวกับว่าจะมีใครตัดสินเราว่าคนอื่นจะตัดสินเรายังไงเราต้องออกมาให้ได้ Number three, fear of not knowing what to say. กลัวว่าไม่รู้ กลัวว่าจะไม่รู้ ว่าจะพูดอะไรใช่ไหมกลัวความกลัว กลัวว่าจะไม่รู้ว่าจะพูดอะไรค่ะก็ทำไมเราจะต้องกลัวก็เพราะว่าเราก็มาดูเนี่ย The greatest discovery of my generation is that a human being can alter his life by altering his attitudes of mind. William James เขาบอกว่าการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของข้าพเจ้านี่นะคือว่ามนุษย์น่ะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาได้โดยการปรับเปลี่ยนทัศนคติภายในจิตใจของเขาเนี่ยนั่นเอง The only way to overcome the fear of the unknown is to face it. Les Brown มีทางหนทางเดียวเท่านั้นแหละวิธีทางเดียวที่จะเอาชนะความกลัวจากความไม่รู้ก็คือว่าเผชิญหน้ากับมันเผชิญหน้ากับมันนั้นเรากลัวการพูดใช่ไหมเราก็ต้องพูดออกไปคือเรากลัวที่จะพูดภาษาอังกฤษเราก็พูดออกไปเลย Life begins at the end of your comfort zone. Neale Donald Walsch ชีวิตน่ะมันเริ่มขึ้นตอนที่เราออกจากขอบเขตความสะดวกสบายของเราได้ คือเราสิ้นสุดจากขอบเขตความสะดวกสบายคือ comfort zone นั่นเอง ชีวิตเริ่มต้นตรงนั้นเองชีวิตเริ่มต้นตรงที่เราหลุดจาก comfort zone ได้ Fear keeps us frozen while life speeds by. John Maxwell ความกลัวน่ะมันทำให้เราอยู่กับที่นะในขณะที่ชีวิตน่ะมันเดินต่อไปเรื่อยๆมันเวลามันไปเรื่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมก็คือชีวิตน่ะมันไปเรื่อยอยู่แล้ว แต่ถ้าเรากลัวเราก็อยู่กับที่ถูกแช่แข็งใช่ไหม freeze ก็คือทำให้อยู่กับที่นั่นแหละ The fear of the unknown is only the fear of the moment. Ralph Waldo Emerson ความกลัวการไม่รู้ก็คือมีสิ่งเดียวก็เป็น ความกลัวการไม่รู้อะไม่รู้อะไร ไม่รู้ว่าเราจะรู้อะไร ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเนี่ย จริงๆแล้วมันคือความกลัวเพียงชั่วขณะแค่นั้นแหละเราสามารถที่จะ เพราะนั้นเราสามารถที่จะปรับปรุงหรือว่า พัฒนาทักษะการพูดของเราได้ ต่อไป นี่ ก็คือ เพราะนั้นเราต้องพูดภาษาอังกฤษให้มั่นใจอ่ะ ผิดก็ไม่เป็นไรใช่ไหมเพราะว่า mistake นะ เราค่อนข้าง ชอบมากเลยนะไอ้ เนี่ยทำไมเราต้องกลัวอ่ะ มันตรงเลยฮะมันตรงกับการเรียนภาษาอังกฤษของเราเลยทำไมเราพูดไม่ได้ มันมีสี่ทักษะใช่ไหมเรา listen listening listening speaking reading แล้วก็ writing writing เนี่ย listening มาสังเกตตัวเองนะ ถ้าเราฟังบ่อยๆแล้วก็เข้าใจ เราเข้าใจเขาอะ เราเข้าใจ native ที่ native speaker พูดน่ะ เวลาเราฟัง YouTube อย่างนี้ใช่ไหมเออทำไมเราเข้าใจล่ะ reading อ่ะมันเป็น พื้นฐานของเราอยู่แล้ว เพราะเราชอบใช่ไหมเราก็อ่านมาตลอดนะ แล้วก็เขียนเพราะเราเขียนบันทึกอ่ะเราก็พอเขียนได้ เริ่มตั้งแต่เขียน ABC อะไรอย่างเงี้ยมาใช่ไหมแล้วเขียน I นั้น I นี้ he นั้น he นี้my father นั้น my father นี้ my mother my family อะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไป เนี่ย แต่ตรงนี้คือที่จุดอ่อนของเราก็คือตรงนี้เอง speaking มันก็เกิดจาก หนึ่งส่วนหนึ่งก็เราไม่ได้พูดใช่ไหมเราไม่ได้ใช้ทักษะในการพูด อยู่เป็นในชีวิตประจำวัน แต่จริงๆแล้วถึงเราไม่ได้ใช้อ่ะถ้าเราไม่มี fear of สามอย่างนี้ ถ้าเราไม่กลัวสามอย่างนี้เราก็พูดได้เออเนี่ยนะตอนพูดคนเดียวก็พูดได้ แต่นี่เรายัง แบบ พูดได้อย่างไม่มั่นใจอะไรอย่างนี้นะจริงๆเราก็จะฝึกให้มันพูดให้ได้มั่นใจ ไม่ต้องกลัวว่า จริงๆตัวเองจะกลัวผิดแค่นั้นแหละกลัวผิด ตัดสินนี่จะไม่กลัวเท่าไหร่หรอก เพราะว่าเขาเรียกอะไรล่ะถ้าเรากลัวตัดสินเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะถ้าเรากลัวคนอื่นตัดสินนะ กลัวไม่รู้ก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่หรอกแต่ว่ากลัวผิดนี่มีมากกว่า <laughs> ที่ทำให้ไม่ สำหรับตัวเองนะนี่ก็คือ ถ้าเรากำจัดความกลัวด้วย quote quote ก็คือคำคมใช่ไหม quote คือคำคมหรือพวก inspiring ก็เขียนผิด inspiring word ต่างๆนะคำคมต่างๆคำแรงบันดาลใจต่างๆมันก็สามารถจะช่วยให้เราปรับปรุงทักษะการพูดของเราได้วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะถ้าเผื่อมีใครเข้ามาดูนะคะเผื่อคนต้องการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันนะคือจะไม่ได้สอนหรอกแต่ว่าจะเขาเรียกอะไรนะจะทำไปเลยอะทำตั้งแต่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเพื่อพัฒนาตัวเองไปนะไปพร้อมๆกัน Thank you so much for watching. Have a great day.